สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับคลิปนี้ผมชวนทุกคนคุยเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับนะครับในช่วงของโปรแกรมของ FIFA Day ตัวนี้ของ Manchester United นะครับเหตุที่ชวนคุยเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับเนื่องจากว่าเช็คฟอร์มของมานูเอล อูการ์เต้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสัญญาณดีครับสำหรับอูการ์เต้นะครับในเกมล่าสุดที่ ทีมชาติอุรุกวัยของอูการ์เต้นั้นเสมอกับปารากวัยไป ศูนย์ศูนย์ แม้ว่าจะเสมอแบบจืดๆ no score ไป ศูนย์ศูนย์ หน่อยแต่เชื่อว่าสิ่งที่แฟนผี อยากตามฟอร์มนะครับอยากเช็คฟอร์มก็คืออูการ์เต้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างหนึ่งเรื่องที่น่าดีใจคืออูการ์เต้ออกสตาร์ทตัวจริงครับแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องความฟิตเนี่ยหายห่วงนะครับซึ่งมันอาจจะดูขัดกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากหน่อยไม่หน่อยละเยอะเลยนะครับเรื่องความฟิตหายห่วงและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราจำลอง หรือว่าถ้าเราดูวิธีการเล่นของอุรุกวัยแล้วเนี่ยเอาตามตรงว่าโดยตำแหน่งของอูการ์เต้ไม่ได้หนีกับ job ที่คาเซมิโร่กำลังทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้นะครับแล้วต้องบอกว่ามันก็เป็น จุดบกพร่องหรือว่าเป็นรอยรั่วที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับใน ไม่ว่าจะเป็นเกมไบรตันหรือว่าเกมกับลิเวอร์พูลก็ตามนั่นคือการยืนมิดฟิลด์ตัวรับปักหลักหนึ่งคนความโดดเดี่ยวของคาเซมิโร่ทำไม่ได้แต่อูการ์เต้ทำได้ครับดังนั้นผมจะชวนทุกคนคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับว่า อาจจะถึงเวลาที่ต้องเลือกว่าเทนฮากจะเลือกอูการ์เต้หรือว่าเลือกคาเซมิโร่นะครับไม่ได้บอกว่าตัดใครคนใดคนหนึ่งทิ้งนะแต่อาจจะต้องมองว่าอูการ์เต้กำลังจะเข้ามารับไม้ต่อและอาจจะต้องถึงเวลาที่เทนฮากต้องเลือกว่า ถ้าเขาจะใช้อูการ์เต้ ก็คือต้องอูการ์เต้และต้องตัดใจว่าคาเซมิโร่อาจจะต้องขยับไปนั่งสำรองแล้วหลังจากนี้แล้วก็ rotation กันเอา ซึ่งอูการ์เต้ทำได้ดีเลยล่ะนะครับในเกมล่าสุดที่เล่นกับปารากวัยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเกมล่าสุดเกมเกมต่อไปเนี่ยนะครับที่อุรุกวัยนั้นจะเล่นคัดบอลโลกเกมต่อไปผมก็จะขอสแกนดูอีกสักทีนะในเกมที่อุรุกวัยนั้นไปเล่นกับเวเนซุเอลานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมขยายความเรื่องของอูการ์เต้แล้วก็วิธีการเล่นของเจ้าตัวกับทีมชาติอุรุกวัยแล้วก็ผลงานของเจ้าตัวเป็นอย่างไรกันบ้างและเช็คผลงาน ของนักเตะแมนยูในช่วงโปรแกรม FIFA Day ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างโจชัวเซ็กซี่ผลงานดีนะครับมีหนึ่งประตูด้วยนะฮะในเกมประเดิมตัวจริงให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับมาคุยกันในแมนยู Corner ครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับเช็คเรื่องของเรียกว่าทบทวนเรื่องของตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันสักหน่อยนะครับ คือตอนนี้ปัญหาที่เหล่าบรรดาแฟนผีต่างรับรู้ได้เหมือนกันก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่อาจจะต้องถึงวันที่จะต้องมีใครบางคนใครสักคนมารับไม้ต่อจากคาเซมิโร่แล้วนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วนับรวมถึงเกมฟูลแลมด้วยแหละนะครับคาเซมิโร่ก็มีความโรรามีความอ่อนยวบให้เห็นนะครับวันกับฟูลแลมแผลมันอาจจะไม่ได้ถูกเปิดเยอะมากนะครับวันนั้นเจ้าตัวก็เก็บตกได้ แทบจะทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้ถูกกดดันโดยแผนกลางของฟูแล่มเยอะนะครับแต่แผลมันเริ่มมาถูกเปิดในวันที่เล่นกับไบรตันแล้วก็หนักเลยในวันที่เล่นกับลิเวอร์พูลนะครับดังนั้น มานูเอล อูการ์เต้นะครับจากตอนแรก ก็เชื่อว่าน่าจะมีความกังวลกันอยู่บ้างว่าเอแล้วอูการ์เต้ที่ไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้เล่นมาเลยเนี่ยสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรนะครับกับสโมสรไม่ได้เล่นเลยนะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าเรามาดูในเกมล่าสุดนะครับที่อุรุกวัยนั้นเล่นคัดบอลโลกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีถึงดีมากเลยนะครับว่าร่างกายของอูการ์เต้เนี่ยพร้อม ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการที่จะออกสตาร์ตตัวจริงซีรีส์ซ้ำนะในเกมที่จะเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันครับคุณผู้ชมครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากเรื่องของบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากที่มีมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะดูขัดขัดกันยังไงชอบกลอยู่นะครับคือย้อนกลับไปเนี่ยเจ้าตัวย้ายกลับมาในช่วงตลาดวันท้ายๆเนาะนะครับวันสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์ ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมานูเอล อูการ์เต้นะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวลงเล่นในเกมที่เล่นกับรักไวคัพโลกโซนอเมริกาใต้นะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ เนาะนะครับ เอ่อ เรื่องของบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากที่มีออกมาก่อนหน้านี้นะครับที่เทนฮากเนี่ยเขาออกมาพูดถึงนะครับก็บอกว่า เอ่อเอริกเทนฮากเนี่ยอาจารย์โทษฮะมานูเอล อูการ์เต้เนี่ยยังไม่พร้อมเรื่องของความฟิตยังไม่พร้อมที่จะ ลงเล่นนะครับแล้วอาจต้องเรียกความฟิตอีกหลายสัปดาห์ครับทุกท่านครับ มันดูจะขัดแย้งอ่ะโอเคช่างมันเรื่องของบทสัมภาษณ์ผ่านไปแต่เมื่อเราเห็นอูการ์เต้ลงเล่นแล้วต้องบอกว่าเฮ้ย น่าสนใจและผมก็กำลังจะชวนทุกคนคุยว่า มันอาจจะต้องเป็นการเลือกแล้วล่ะนะครับว่าเทนฮากจะเลือกอูการ์เต้หรือว่าจะเลือกคาเซมิโร่เป็นมิดฟิลด์ตัวหลักตัวรับปักหลักหนึ่งคน ถ้าหากว่าเทนฮากนั้นจะยึดมั่นในแผนการการใช้มิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งคนโดดเดี่ยวอยู่ข้างหลังตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องมีคำตอบในใจว่าคุณจะเลือกใคร จะลักลั่นไม่ได้จะใช้มาติเอลกับอูกาเต้ก็ต้องอูกาเต้ จะเกมนี้เหมาะสมสำหรับคาเซมิโร่ก็ต้องใช้คาเซมิโร่นะครับเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นช่วงโปรแกรมทีอยู่ครับทุกคนครับ มีฟุตบอลลีกคัพด้วยนะแล้วก็มีฟุตบอลยูโรปาลีกด้วยนะนะครับที่จะเข้ามาคั่นในช่วงกลางสัปดาห์ดังนั้นการหมุนเวียนตัวผู้เล่นจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ วิธีการเล่นของอูกาเต้กับทีมชาติอุรุกวัยถ้าไปสแกนดูแล้วนะครับ ก็ไม่ได้หนีกับการเล่นมิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งคนที่คาเซมิโร่เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือสิ่งที่มานูเอล อูกาเต้จะต้องมาเล่นกับยูไนเต็ดถ้าเทนฮากไม่ได้เปลี่ยนวิธีการ ซึ่งผมเชื่อว่า แกก็คงไม่เปลี่ยนวิธีการหรอกแกก็คงไม่ได้ปรับใหม่เพราะว่าได้มิดฟิลด์ตัวรับสายพลังงานอย่างอูกาเต้เข้ามาร่วมทีมแล้วนะครับกับทีมชาติอุรุกวัยเจ้าตัวจะปักอยู่ข้างหลังเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวปัดกวาดหนึ่งคนนะครับให้กับทีมชาติอุรุกวัยข้างบนจะ เฟเดบาเบเด้นะครับหนึ่งนั้นที่เป็นเกมเหล่าบรรดาเกมรุกเนี่ยก็คือบาเบเด้นะครับก็ขึ้นไปเล่นข้างบนไปนะครับแล้วก็อูกาเต้ก็เล่นข้างล่างนะครับซึ่ง ถ้าดูจากเกมล่าสุดผลงานใช้ได้เลยนะครับปัดกวาดได้ได้ดีเลยนะครับแม้ว่าทีมนั้นจะออกมาที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ดูจากสถิติของเจ้าตัวปรากฏว่าเขาดวล ภาคพื้นดินเนี่ยชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือชนะ เก้า จาก สิบสอง ครั้งภาคกลางอากาศนะครับ ชนะ สาม จาก สี่ ครั้งนะครับแล้วก็จ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายของ ฝั่งของปารากวัยได้ สิบ ครั้งนะครับโดยที่เจ้าตัววางบอลยาว สิบสอง ครั้งเข้าเป้า แปด ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งก็ต้องถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีฮะสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็เลย หยิบยกเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก่อนในช่วงของโปรแกรม FIFA Day นะครับก็กำลังจะเข้าสู่นัดที่สองของโปรแกรม FIFA Day นี้นะครับทบทวนกันซะหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็กลับมา ถ้าอูกาเต้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ลองดูซะหน่อยครับออกสตาร์ตตัวจริงเทนฮากต้องเลือกฮะต้องเลือกว่าจะใช้อูกาเต้หรือไม่ซึ่งผมมองว่าควรจะต้องใช้นะครับควรจะต้องใช้ถ้ากลับมาแล้วซ้อมแล้วเข้ากับแผนเข้ากับแท็กติกซึ่งผมว่าไม่ยากซึ่งผมว่าไม่ยากนะครับ ในช่วง สองสาม วันก่อนเกมที่จะเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันผมว่าไม่ยากไม่หนักนะเพราะเล่นเหมือนกัน เล่นเหมือนกันครับปักหลักข้างหลังหนึ่งเดียวเหมือนกันเดะปัดกวาดวางบอลสั้นบอลยาวเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับอ่ะ มองอย่างไรบ้างครับกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับมาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับทุกคนครับถือว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะนะครับถ้าถ้าหลังจากนี้อูกาเต้ไม่ดีก็ถ้าอะไรก็ยังไม่กลับมาก็เปลี่ยนโค้ชนะครับจบนั่นนะฮะนั่นคือนั่นคือเอ่อเรื่องต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งคนที่ผลงานดีจาก FIFA Day ล่าสุดนะครับนั่นก็คือโจชัวเซิร์กซี่นะครับ เซิร์กซี่ในเกมล่าสุดเนี่ยเนเธอร์แลนด์เล่นกับบอสเนียนะครับปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์ถล่มบอสเนียไป ห้าสอง นะครับแล้วเจ้าตัวก็ ทำประตูได้นะครับในการออกสตาร์ตตัวจริงครั้งแรกนะกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ลูกที่ทำประตูได้ก็เป็นลูกลูกโหม่งเสยแบบช็อต improvise ทุกคนฮะก็คือบอลมันมาแล้วเจ้าตัวหันหลังให้ประตูอยู่แล้วเจ้าตัวก็โหม่งเสยไปเช็ดเข้าเสาไกลนะครับก็ ถือว่า ถ้า ถ้าจะดูจาก character บุคลิกวิธีการเล่น ต้องบอกว่าเซิร์กซี่อาจจะไม่ใช่พวกสายแบบ สายแบบ striker จัดจ๋าจัดจัดก็ตามข่าวที่มีออกมาแหละนะครับแกเป็นพวกกองหน้าที่ดึงตัวเองลงมาต่ำได้ดีแล้วก็เล่นร่วมได้ดีด้วยนะครับจังหวะจ่ายบอล killer pass ดีด้วยนะนะครับดังนั้นถ้าเรามองใน เชิงบวกก็คือเจ้าตัวเรียกความมั่นใจกับสโมสรยิงได้ทีมชาติยิงได้ร่างกายฟิตไม่มีปัญหาก็ทำให้แมนยูก็น่าจะมีคู่กองหน้าที่เป็นคู่เปลี่ยน ที่ character แตกต่างกันนะครับฮอยลุนแบบหนึ่งเรารู้จักฮอยลุนอยู่แล้วนะครับเซิร์กซี่ก็อีกแบบหนึ่ง แต่ข้อด้อยอย่างเดียวก็คืออาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ของทั้งคู่ที่ถ้าเจอเกมที่เคี่ยวๆหน่อยจะไหวหรือเปล่าอ่ะรอซาสมุสฮอยลุนมีประสบการณ์มาแล้วหนึ่งซีซั่นในเวทีพรีเมียร์ลีกจากฤดูกาลที่แล้วนะครับเดี๋ยวปีนี้เราเราดูเวอร์ชันร่างอัปเกรดขึ้นมาหน่อยว่าจะเป็นยังไงเกมนัดกับเซาไม่รู้ว่าจะพร้อมหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันถ้าไม่พร้อมก็คงเป็นโจชัวเซ็กซี่นั่นแหละนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทนะครับก็ทำให้ผมมองว่านะอันนี้ก็ต้องมองแบบคิดแบบเข้าข้างกันว่าเออเรื่องของสมดุลต่างๆมันก็คงน่าจะ ดีขึ้นนะครับเมื่อมาเรโอโกเต้พร้อมที่จะออกสตาร์ทแล้วนะครับหลังบ้าน ถ้าจะมาเอาเอาตามตรงถ้าจะใช้เดลิกเล่นกับมาร์ติเนสก็เดลิกไป ก็ต้องตัดสินใจแบบนั้นฮะต้องตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็รอ รอดูผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บอ่ะลุคชอแบ็กซ้ายกลับมาได้ยังอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเรารอตามกันก็แล้วกันเนาะนะครับหวังว่ากลับมาจากโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เจอเซาท์แฮมป์ตันขอกระชุ่มกระชวยหน่อยนะ <laughs> นะครับขอให้ได้ยิ้มได้เฮกันหน่อยนะครับหวังว่าจะสามแต้มนะฮะคราวนี้เช็คผลงานของนักเตะแมนยูไนเต็ดในฟีฟ่าเดย์ล่าสุดเนาะอย่างทีมชาติอังกฤษเนี่ยชนะไอร์แลนด์ สองศูนย์ นะครับแฮร์รี่ แม็กไกวร์แล้วก็คอบี้เมนูนั้นออกสตาร์ทตัวจริงก่อนที่จะ โดนเปลี่ยนออกในช่วงครึ่งหลังนะครับซึ่ง ถ้าเกิดเรามาดูคอบบี้เมนูครับทุกคนครับเจ้าตัวลงสนามต่อเนื่องทั้งกับสโมสรแล้วก็ทีมชาติมากว่า สี่สิบสี่ เกมแล้วครับ เล่นมาต่อเนื่องเลยครับนับตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนไปที่แล้วครับ บอลโลกรอบคัดเลือกของโซนแอฟริกาครับคุณผู้ชมไอวอรี่โคสต์ของอามัดเดียโลชนะแซมเบีย สองศูนย์ นะครับซึ่งเจ้าตัวออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนะครับ มอร็อกโกชนะกาบอง สี่หนึ่ง ครับนูแซมาสราอุยนั้นออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็ยืนครบ เก้าสิบ นาทีนะครับเคเมรูนชนะนามิเบีย หนึ่งศูนย์ นะครับองเดรโอนาน่ายืนเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับอาจหยิบมาฝากกันนะครับทุกท่านครับในคลิปคลิปนี้นะครับเอามองอย่างไรบ้างมาโพสต์มาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับทุกท่านครับ ทิ้งท้ายครับคุณผู้ชมด้วยทริปแดงเดือดนะฮะอยากเชิญชวนอยากชวนทุกคนไปดูบอลด้วยกันนะครับดูสองเกมเชียร์แมนยูสองเกมเลยครับ ช่วง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับถึง ห้า ธันวาคมเกมเหย้าหนึ่งเกมนะดูแมนยูเจอเอเวอร์ตัน แล้วก็เกมเยือนอีกหนึ่งเกมดูแมนยูนั้นบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับ ค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้นะครับราคาตอนนี้ Early Bird อยู่ราคาสวยมากครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเปิดราคา Early Bird ถึง สามสิบ กันยายนนะครับหลังจาก สามสิบ กันยาราคาจะขยับเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับไปดูบอลด้วยกันกับผมฟลุ๊คธีรยุทธนะครับฟลุ๊คแฟมิลี่แล้วก็พี่ชัยสรุตวิทูวินิตนะครับแล้วก็บริษัท บี ซี Journey นะครับ เราจะเดินทางจากด้านบนนะครับจากสกอตแลนด์นะครับเที่ยวเอดินบะระคาสเซิลนะครับชมความสวยงามของฝั่งด้านบนฝั่งสกอตนะครับมาปักหลักที่เมืองแมนเชสเตอร์ช้อปปิ้งเมกาสโตร์นะครับ stadium tour แล้วก็ hang out party ด้วยกันนะครับจากนั้นลงมาลอนดอนนะครับเราก็จะมีแวะมิสเตอร์เอาท์เลทด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะดูเกมเยือนที่แมนยูนั้นไปเยือนอาร์เซนอลนะครับช้อปปิ้งแล้วก็เที่ยวลอนดอนด้วยกันถ้าใครสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า ครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์นี้เนี่ย ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 นะครับ Fluke Family ใช้สรุปแล้วก็ บี ซี Journey พร้อมดูแลทุกท่านอยู่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ